เดี๋ยวนี้เราจะมา แนะนำวิธีการเอาผึ้งลีนะครับ นี่ครับ วิธีเอาก็มีใบไม้ใบหนึ่งนะครับ นี่ครับ เอาเหน็บหูไว้นะครับผึ้งมันจะได้ไม่เห็นนะครับ นี่ครับ ม้วนๆครับ ปุ๊บ โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย โดนแล้ว นี่ครับ โดนเต็มหัวเลยครับเมื่อกี้ สุดยอดครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็น ตัวอ่อนนางพญานะครับเนี่ย ตัวใหญ่ฮะ โอเคครับวันนี้ก็อยู่ไปได้อีกมื้อหนึ่งนะครับผม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมขอบคุณมากครับ